คำบอกกล่าวที่ได้จากการทำสมาธิ คำบอกกล่าวแห่งครูบาอาจารย์ที่ข้าพเจ้าได้จากการทำสมาธิ ยกครูขึ้นครู รวมจิตประสานกายเป็นหนึ่ง สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมสมาธินั้น ครูบาอาจารย์ไม่ใช่เพียงผู้สอน แต่เป็นเสมือนแสงสว่างที่ชี้ทางให้จิตใจของเราได้พบความสงบและความชัดเจน คำว่า ยกครูขึ้นครู หมายถึงการยกย่องครูขึ้นในจิตของเราอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงความเคารพจากภายนอก แต่คือการเปิดใจรับพลังบารมีจากครู รู้สึกถึงความเมตตา ความรู้แจ้ง พลังแห่งแสงสว่างที่ครูได้ส่งต่อมาอย่างเรา เมื่อเรายกครูขึ้น เราไม่ได้แค่คิดถึงท่านเท่านั้น แต่เรายกพลังแห่งปัญญา บารมีขึ้นสู่จิตของเรา ให้เป็นศูนย์กลางของการรวมจิต เราจะสัมผัสได้ถึงความมั่นคง การคุ้มครองที่เกิดขึ้นภายในจิต รวมจิตประสานกายเป็นหนึ่ง คือการฝึกจิต ให้รวมเข้ากับกายอย่างสมบูรณ์ ไม่แยกจิตออกจากกาย แต่ให้ทุกลมหายใจ ทุกอารมณ์ ทุกความคิด สอดคล้องเป็นหนึ่งเดียวกับกายของเรา เมื่อจิตและกายรวมกันเป็นหนึ่ง เราจะรู้สึกถึงความสงบ ความหนักแน่น ความเชื่อมโยงกับพลังสูงสุดอย่างเต็มที่ การปฏิบัติสามารถเริ่มต้นได้ด้วยการนั่งหลับตาทำจิตให้สงบ น้อมนำจิตขึ้นสู่ครูที่เรานับถือ รู้สึกถึงพลังบารมีที่โอบอุ้มเรา หายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยออก ในทุกครั้งที่กำหนดลมหายใจเข้าออก จิตค่อยๆรวมเข้ากับกาย ทั้งความคิดอารมณ์ และการรับรู้สอดคล้องกัน ในขณะที่จิตรวมเข้ากับกาย ความรู้สึกถึงครูบาอาจารย์ ก็อยู่เคียงข้าง เป็นแรงสนับสนุนให้เราเดินไปบนทางปฏิบัติอย่างมั่นคง เมื่อเราฝึกไปเรื่อยๆ พลังแห่งการยกครูขึ้นครู รวมจิตประสานกายเป็นหนึ่ง จะค่อยๆทำให้เกิดความสงบอย่างแท้จริง ทำให้เรามีปัญญาในการตัดสินใจ มีความมั่นคงในชีวิต มีความพร้อมในการรับพลังบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จำไว้เสมอว่า การยกครูขึ้น รวมจิตประสานกายเป็นหนึ่ง ไม่ใช่เพียงการปฏิบัติชั่วครั้งชั่วคราว แต่เป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้จิตของเรา เพื่อให้ทุกย่างก้าวในชีวิตเต็มไปด้วยสติ ปัญญา และความสงบ